Good morning, World's Edge. Yesterday's Apex competition was a heck of a lot of fun.
Jericho.
โอเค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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคนดูแป๊บนึง ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ แป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
The day is mine.
เสียงเกมดังเกินไปอ่ะแป๊บนึงนะครับ เสียงมันวะ ลดเสียงก่อน เยอะเกิน ห้าสิบทุกอันแล้วกัน โอเคแป๊บนึงสักครู่ ขึ้นมีใครดูมั้ยนี่ โอเค เดี๋ยวครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคิดถึงครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็สตรีมเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้สตรีม Free Fire ให้ตอนเย็นจะได้แค่ในโทรศัพท์นะ คอมยังไม่เสร็จสักทีนะครับคนดูไม่รู้จะได้วันไหนนะครับ จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับคนดู ไม่รู้ว่าคนดูจะมีหรือเปล่านะครับผมว่าผมไม่ได้ทำต่อแน่นอน ผมคิดอย่างนั้นแหละนะครับผม เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทำไมไม่มีเสียงเกมเลยวะไอ้เหี้ย มัน ไม่ดังอะเป็น มีเสียงผมไหมวะแป๊บนึงนะผมเพิ่มฟังก่อน เอ้าอะไรเสียงไม่ได้ยินเหรอ อ๋อเสียงเบาเกินขอโทษครับผมถ้ามันเบาเกินขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ว่าอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ stream Free Fire ให้นะครับผม รอกันเด้อ ถ้าเสียงเบาเกินขอโทษด้วยละกันนะครับผม พี่อาจำผมไม่ได้หรอ วี พี จำได้ครับ จำได้ครับจำได้ครับ จำได้น้องชายจำได้จำได้ ดูเนี่ยมันกันได้เด้อแต่ไม่ขึ้นจอนะครับผมมาดู ดูในสนับสนุนกันได้นะครับ เวอร์จะเวอร์อะไร เชี่ย delay จัดเลยนะผมปรับไม่ delay แล้วนะ นี่ delay อยู่เหรอ ช่วยกดไลค์หน่อยครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ แบตผมเหลืออะไรวะ เจ็ดสิบเก้าโอเคได้อยู่ ค่อยคิดอีกวิเลยหายไปนานมากโอเคครับน้องใจ ขอได้แล้วกันนะผมอันนี้ stream โทรศัพท์ไปก่อนอ่ะเออแล้วในคอมคอมผมยังไม่เสร็จเลย มันนานเกินไปละสำหรับผมนะ แบบจะเดือนหนึ่งแล้วอ่ะเออไม่ stream นานแล้วแบบ คนดูผมไม่รู้ว่าลืมกันแล้วหรือเปล่านะผม คิดถึงมากเลยขอบคุณครับ เห็นคนเล่นเยอะเออเห็นแบบ นี่ผมลงแรงเหรอวะผมลืมดู รีบเกิน โอ้ได้เล่นตัวนี้เฉยเอ้า เสียงเกมหายไปหนึ่งคนดู เสียงเกมผมหายอ่ะ โอเคเสียงเกมผมหายเฉยเลย สัตว์เอ้ย
Keep your eyes on the map. We're spread out a lot.
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วแต่อาจจะเบา <laughs> สำหรับตัวเองนะแต่สำหรับคนดูไม่รู้ เฮ้ยมีเสียงเท้าโอ้โหโคตรเยอะ กูโดนแน่ยังไม่ได้ปืนเลยฮัลโหล
Throwing some cover for my brothers.
พรุ่งนี้สตรีม Free Fire เหรอใช่ครับ เฮียหาปืนก่อนแป๊บนึง โอเคปืนนี้ก็ได้ก่อนก็ได้ปะ ปืนอะไรก่อนก็ได้อะตอนเนี้ย ขอได้ปืนนี้แล้วกันนะ มีเสียงเท้าข้างหลังอีกแล้ว กูโดนแน่คนดู อยู่ข้างบนวะนั่นไง
Contact with hostile.
เชี่ยสองตัวโอ้โอ้กูโดนกูโดนแน่นอน
Throwing some cover for my brothers.
ไปละไม่อยู่ละเฮ้ยโดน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 ผมโดน เชี่ยเต็มเลยข้างล่างเต็มเลย ไม่มีใครช่วยผมด้วยนะประเด็น เชี่ยเต็มเลย
Contact with hostile. Hey, I'm getting shot. Reloading.
ผมโดนว่ะผมโดนว่ะ คนไม่ชอบมุมมองนี้เลยอะ โดน เอาเหี้ยไม่ใช่อีก โดนตายหนึ่ง แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะโอ้ผมอยู่คนเดียวอีก
Heads up, brothers, we're a bitch giving my shields a recharge. Taking fire, brothers. Taking the shot.
โดนหนึ่ง คิดถึงจัดของครับเกมอะไรครับเอเปกครับผม แต่ก่อนมันเล่นได้แค่เพย์ทูอ่ะไม่ใช่ดิแต่ก่อนเล่นได้แค่ในคอมอ่ะ
Reload. Taking the shot.
เรียบร้อย หมดตี้ครับ
More than one with down one squad.
เชี่ยเพื่อนหายหมดเลยไม่มีใครมาช่วยผมเลย มาแล้วมาอีกตัวแล้วผมโดนอีกเนี่ยไอ้เหี้ย จะโดนอีกกี่รอบเนี่ยกูมาแล้ว
If I aim down sights, my gunship provides a taking fire, brothers. Get another squad.
กระตุกว่ะ ร้อยเปล่าไอ้เหี้ยโดนโดน
Charging shields. Shield up. Reload. Frag out.
เจลูกกระสุนไม่มีอีก
Reloading.
ใจเย็นนะวัยรุ่นรอก่อนนะ เชย
Taking damn, getting shot.
โดน
Fight us.
ดูแม่งอยู่คนเดียวด้วยโอ้ยเฮ้ยประเด็น มีใครเล่นแล้วป่ะเนี่ยมีใครเล่นเกมนี้แล้วป่ะเนี่ย มันเปิดตัวใหม่อะดิเกมนี้ มีใครรู้บ้างป่ะเนี่ย ใครเล่น iPhone อ่ะรู้เลยเพราะมันเปิดแค่ iPhone อ่ะตอนเนี้ย
Reloading.
เฮ้ยคนดูหายหมดเลย ไม่เป็นไร สตรีมไปให้คนดูไม่ลืมผมก็พอละ ขอแค่คนดูไม่ลืมผมอ่ะเออ ขอแค่นั้นแหละ ไม่ได้ขออะไรมาก
Keep your eyes on the map.
ข้างล่างข้างล่าง ไม่อยากไปช่วยเพื่อนว่ะ เนี่ยเพื่อนยังไม่ช่วยผมเลย
Got my ultimate ready.
ยังอยู่ครับครับผม ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อะไรวะ อะไร เชี่ยเกือบโดนทับหัวตาย เกือบแล้วไม่ล่ะ เชี่ยครับอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยกูเห็นละไอ้เหี้ยโดนโดนผมยังไม่มีเพื่อนช่วยอีก จะตาย
They'll never shoot. Taking fire, brothers.
เรียบร้อย ตาย มาแล้วมาแล้วมีคนมา เชี่ยเยอะเลยข้างล่างเยอะเลยว่า โดนเน่กู ไหนวะเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
If I aim down sights, my gun shield provides a boost of protection.
เพื่อน โดนว่ะ
Signaling an airstrike.
Oh look, someone wandered into our safe space. It's go time. Reloading. Charging up my shields.
Keep your eyes on the map. We're spread out a lot.
ข้างล่างเห็นแล้ว เชี่ยผมโคตรแม่นเลยเฮ้ย
Taking fire, brother. We get another.
แล้วมันยิงผมโดนเนี่ยนะประเด็นเฮีย
Giving my shields a recharge.
โอเคผมเห็นอีกตัวละ
Reloading. Reloading.
Shield up.
เจ็บ
Taking fire, brothers.
เจ็บผมก็เจ็บอะผมโดนยับเลย จะตายไปผม เรียบร้อย
Recharging shields. I need help.
Taking a moment to recharge my shields.
เฮียขบวนอีกโดนแน่ไอ้เฮียดูผมโดนเล่นแล้ว
Reloading.
Reloading.
เยอะเหลือเกิน
Medkit here.
Taking fire, brothers.
ของชาติก็กูไม่ยั้ง
Like flies.
ตายยังเพื่อน โอเค
Medkit here. Reloading.
ไหนวะเป็นนะ โอ้โหเยอะเลยฝั่งนี้เยอะเลยเฮ้ย
Shield battery here.
Shield battery here.
ลูกกระสุนเหลือไม่เยอะโอ้โห
Reloading.
เฮียเนี่ยมันปิงอ่ะดู ไอ้เฮียไม่ตายงง
Firing.
เฮีย
They'll never shoot through this. Getting shot. I'm taking the shot. Heads up, brothers. We're a bit spread out. Check your map.
โดนลุมสองอ่ะผมอ่ะ
There is an extended energy mag here.
ตายแล้วหนึ่ง
Hey, amigos. This dude's not with us. Taking fire!
เชื่อข้างล่างอีกเยอะเลย
Contact with hostile.
ร้อยป่ะหนึ่งร้อยหนึ่ง
Getting reloading.
เชื่อผมโดนผมโดนโดนยาวเลย เชื่อข้างบนอีก
Recharging shields.
It's go time! Down one.
Shut up. We get another squad.
ดาวตายหมด
I'll throw my dome shield out. If we need protection, it's tough.
แปดคิวแล้วเออคิดดูดิดู
Like
Evo shield here. Level
ไอ้เหี้ย
Real brothers, got an Evo shield here. Level three. Recharging shields.
เดี๋ยวครับจำผมได้ไหมจำได้ครับเกมอะไรครับเอเปกครับ โดนโดน
Reloading.
ยังไงเพื่อนไม่มาช่วยเลยว่ะ เหมือนผมเล่นคนเดียวอ่ะเออ
Getting shot.
อยู่ไหนวะหาย
Reloading.
ไอ้เจ็บไม่ตายอีก ดาวหนึ่ง
The area.
เดี๋ยวเพื่อน
Company.
เพื่อนมาแล้ว
And they're not here to
เต็มเลย
chickens.
Reloading.
Evo shield here.
สู้ตัวไหนกันแน่วะเฮ้ย
Reloading.
ดาว
You fight us.
เพื่อนไม่ไม่มาช่วยเลยผมวิ่งเก้าคิวแล้ว
Extended heavy mag here.
ลูกกระสุนจะหมด
Reloading.
Reloading.
คนหกไลค์ขอบคุณครับผม
Battery here.
เชิญกดไลค์กดติดตามนะครับเข้ามานะครับใครเข้ามานะเชิญกดเลยนะแม็กแดงหมดว่ะเฮ้ยมีแม็กแดงอีก
Reloading. Shield battery here.
เพื่อเพื่อเข้าวงก่อนเฮ้ยโดนนี่
Marking our surroundings. Shots fired at me.
คอมเมนต์คุยผมได้ครับผมผมเหงาอยู่นะคนดูคอมเมนต์คุยได้ด้วย
All right, brothers, got my ultimate ready.
Down one.
ยิ่งมีใครคุยด้วยอยู่
Battling the enemy.
ขึ้นวงก่อน
Shield battery here.
เข้าวงก่อนแล้วกันเฮีย
Oh, no, no,
โดน
The enemy.
ตรงนี้ผมไป stream TikTok ดีกว่าเฮียคนดู
Got company.
มันขึ้น feed ดีกว่าเนาะ
They're not here to sell me chickens. Down another one.
งอนคนดูแล้วเฮีย
Last one. He just dropped from exhaustion.
One more minute, amigo.
สิบคิวแล้วเฮีย damage สองพันสี่
Level three.
กระตุกไหมก็ไม่นะ stream ก็ไม่ได้กระตุก ก็ได้อยู่
Charging up my shields.
เรื่องดูก่อนเชี่ยวงบีบเร็วชิบหายสิบคิวแล้วเข้าไปไหนวะเข้าเมืองนี่ดีกว่าอย่าเลยกันมาคนเดียวก็ได้ปะไม่ได้หวั่นครับไม่ได้หวั่น
Med kit here.
เฮ้ย
If I aim
Spitfire here.
ชื่อต่ออะไรครับเดี๋ยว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 ผมให้เดี๋ยวเอาให้ด้วยผมยังผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลยไอ้ช่องเกมอ่ะเออ
Warning.
ผมเลยไม่ได้ stream เอ้ย
Bit spread out. Check your maps.
เพื่อนโดนเหรออ๋อโอเคผมอยู่ไกลเพื่อนเดี๋ยวยิงกันเองเลยเฮียผมอยู่ไกลเพื่อนละ
Care package being delivered.
Reloading.
เฮ้ยข้างหน้ามีคนยิงกันว่ะเฮียเยอะเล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 ย
Contact with target. Reloading. Oh look.
ผมกลัวผมตายว่ะ
Safe space. They're not getting
เยอะเลยข้างหน้าโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเต็มเลยว่ะเชี่ยจะไหวไหมนี่
Level three.
มาดิ
Replicator on high.
ไม่หวั่นครับ
Mag here. Level three. Throwing jump.
แค่บอกว่าอยากเจอแค่ละเอ๊ะกลัวละ
Contact with target.
Healing up. Give me a sec.
โดน
Reloading.
มีปะ
Round three. Beginning ring countdown.
มีปะมาดิ
Getting shot.
เชื่อผมโดนยับ เชื่อคนแม่นผมคนแม่นเลยเชื่อยิงก็ไม่โดนสัตว์
Shot. Brothers,
โดนหนึ่ง
not a squad.
เชื่อสองตัว เจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่น
Reloading.
Stock here. Level three.
โดนสอง
More than one with that.
หมดหมดหมด
Squad dropped.
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวป่ะ เดี๋ยวเขายิงกันอยู่เราอยู่ซ้ำก่อน โอเคเราซ้ำก่อนว่ะ มาดิ
Reloading.
เยี่ยแม็กแค่นี้ทำอะไรได้ถามจริง มีแม็กแดงไหมนี่ ใช่มีแม็กแดงอีกโอ้เวรละ มีอันตรายแล้วกูโดนละ สองชาร์จผม
Brothers, we're a bit spread. Barrel stabilizer here. Level three.
นี่มีปะมีของปะ เพื่อนนี่ไม่มาช่วยผมเลยวะไม่ใช่เหมือนผมเล่นคนเดียวอะ
Reloading. Barrel stabilizer here.
เชื่อเยอะเลยเต็มเลย
Level three.
ข้างบนอะ นี่ผมตึงอยู่นะคุณดูผมตึงอยู่ ผมโดนละไอ้เหี้ยจะตึงด้วย
Brothers. Recharging
เชื่อผมลืมพันยาไปนึง ผมลืมอัพเกาะ ผมเห็นละผมเห็นละเพื่อนเปิดวง
Reloading. Reloading. Not getting back up from that.
ไม่ไหนวะหาย
Down sights. My gun shield provides a boost of protection. Watch out. I'm opening the skies.
เชี่ยวโดนยับ
Warning. Ring in progress.
โดน
Care package being
เชี่ยวผมโดนยับโดนยับเลยเฮ้ย
Dome shield out.
ไม่ไหวว่ะ
Reloading.
Replicator being delivered.
That one's out for the count.
เชี่ยเอ้ยข้างหลังผมเต็มเลย มันยิงยับเลยมันยิงยับเลย เชี่ยโดนสาวยับเลยกู คือบนว่ะ ตามครับ มาดิ โอ้โหมึงข้ามเก่งเนาะ ข้ามเก่งเนาะ ใครจะอยากเล่นนะ
Firing.
เก่งเหรอวะ
Squad. He just dropped from exhaustion.
เก่งเหรอวะ ถามจริง
Down to few fighters. Light ammo here.
Beginning ring countdown.
แม็กแดงไม่มีไอ้เหี้ยมีอะไรบ้างอะ
All Father, give me sight.
อยากได้ลูกสองอะโอ้โห
Barrel stabilizer here.
แล้วแม่งคน อย่างเยอะ เล่นไงนี่
Level three.
Reloading.
Gotta heal. Taking a knee.
There is another squad. They are attacking.
เรียบร้อย ขึ้นบนเลย ขึ้นช่วยเพื่อนเลย เอาขึ้นไงล่ะทีนี้
Jump pad out.
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
Marking our I am taking fire.
โอเคเรียบร้อย เจ็บนะ มาดิ
Reloading.
มาดิ
I'm getting shot. We get another squad.
มาดิ เรียบร้อยโง่
That's how you get the job done, my brother.
ดูเอาใครกี่คิวกี่คิวดูเอาแป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะผมเล่นดู
Reloading.
เดี๋ยวอ่านให้นะใจเย็นนะไม่ใช่มีใครคอมเมนต์ลืมดู <laughs> นึกว่ามีคนคอมเมนต์นี่สัส
My shields.
ผมนี่เวอร์เลย
Stock here. Level three.
หึ
Another squad is attacking us.
เสียงปืนยิงข้างหลังอะเห็นละเรียบร้อยได้ที่หนึ่งว่ะ
Squad down.
เชี่ยโคตรเอาก็ดูเอาใครใครใครเยอะกว่าเพื่อนอะก็ดูเอาใครใครเยอะกว่าเพื่อนอะ อืมก็สิบหกคิวอะนะทำได้ไง ก็สิบหกคิวอะครับ เชี่ยเพื่อนไม่สิบสี่คิวฆ่าไปครึ่งแมปอะ ฆ่าไปครึ่งแมปอะครับทำได้ไง อยู่ไอรอนละ ไอรอน ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นเฉยไอรอนสอง เรียบร้อยเวลสิบเอ็ดละ เล่นได้แค่วันสองวันเอง เดี๋ยว stream ในคอมแล้วเหรอคนดูประเด็นน่ะอืม ตอนไหนจะได้ stream ก็ไม่รู้ น่าเบื่อจุง หนึ่งเดือนละยังไม่เสร็จเลย งงเหมือนกัน คอมอะไรทำนานขนาดไม่มีหรอกเฮีย ไปเหลืออะไรวะ โอ้ยไม่มีใครดูเลยลืมดู ว่าไม่มีใครดู โอเคงั้นแป๊บนึงเด้อ